สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม God of War Chains of Olympus กันอีกแล้วนะครับแหม หายหน้าหายตากันไปสักพักใหญ่ๆ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าสักพักแค่สองสามวันเอง เรามาต่อกันเลย อ่ะเราต้องหมุนม้าให้ครบสามตัว และเราก็จะ ไปที่ไหนสักที่ อ่ะครบแล้ว แล้วเราต้องทำยังไง โอ้ เอาโล่ใส่ไป มันเกิดอะไรขึ้น What the hell is that มันเกิดอะไรขึ้น อ่า ม้า ม้า ม้ามีชีวิต ม้านางฝอยปะวะ เฮ้ย ทำไมมัน เฮ้ย ทำไมมีชีวิต ทำไมมันขยับเขยื้อน ไปแล้ว เฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย
With the release of the fire steeds, Kratos was now in the hands of the beasts.
มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว คืออะไร อ๋อ เรา
And where they would take him,
เราปลุกม้า ของไอ้นี่ปะเฮลิออส
he did not know.
ใช่ไหม ให้ อ่า แล้วให้เราไปอยู่ในมิติ ให้อยู่เข้าไปในมิติ เออ เราก็จะเริ่ม เฮ้ย เครโทส อ้าว ไฟแป๊กว่ะ เฮ้ย เครโทสปลอมเป็นคนเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ แบต แบตจอย แบตจอย แบตจอยกระพริบแล้ว แบตจอยกระพริบแล้ว มีลูกมีเมีย โอ้ย้อนไปไกลมากเลยเนี่ย อ่า นี่เคโทสกำลังเหลาคุย อ่า เหลาคุยให้ลูก ให้ลูกเป่า ใช่ไหม อ้าว แล้วก็ย้อนอีก flashback อีก อือหือ โอ้ย ไปกดเล่นหน่อย ครอบครัวตายด้วยน้ำมือของตัวเอง ตัวเองก็เลยโดนตัดให้กลายเป็นผี ก็เลยเป็นที่มาของ Ghost of Sparta
As the steeds pulled Kratos away from the grip of Morpheus,
อ่า
they crossed into the underworld.
ดูเหมือนว่าเครโทส
But in the land of the dead, they could go no further, for these beings of light were not welcome in Hades.
ได้ลงมาโลกใต้ภพแล้ว คิด ว่าตัวเองตาย ตราบใดที่แสงสว่างยังส่อง ยังส่องนำทางอยู่ กูก็ยังไม่ตายเว้ย มาแล้ว ลงลงไป เอ้ย เกาะได้ด้วยเวย มึงแม่ง มึงแม่งเกินเทพจริงๆ เคโทส โดดขึ้นมา ดูสิ มันคืออะไร
Kratos found himself on the very edge of Hades, the land where no mortal had set foot.
เครโทส ไม่คุ้นหูคุ้นตาที่นี่เลย มันเหมือนตัวเองได้ตกนรก
Here, where the souls of the dead walk their fated path,
วิญญาณและความตายต่าง กรีดร้อง
Kratos knew that for him, this was merely the beginning.
เครโทส เครโทสคิดว่ามันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้น ใช่ แล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของ คลิปนี้ด้วย มา เราไปลุยกันต่อเลยว่ะ ไปปีนตรงนี้ เหมือนว่าตรงนี้น่าจะไม่ใช่นรกเพราะผมจำได้ว่าภาคหนึ่งที่ผมเคยเล่นคือนรกมันไม่ใช่แบบนี้ นี่มันคนละโยชน์กันเลย ไปฟันนั่นแหละกวาดลานไป ค่อยๆปีนค่อยๆปีน ดูเหมือนว่ามันจะเป็นโลกใต้ภพเพราะมันเขียนว่า Underworld เจอเทพไอ้นี่แน่เลย อ่าแอตลาสเปล่าวะ แอตลาสเปล่าวะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นแอตลาสป่ะโอ้ยโอ้ยตัวเอ้ยเอ้ยตัวอะไรวะ มาจากไหนวะเนี่ย กวาดลานไปเออนั่นแหละ เฮ้ย ลง เย่ บนฮิป เย่ ไปอ่ะเลือดเต็มแล้วก็ก็นาย ทีนี้เลือดเราก็ยาวไปเลยแล้ว ลิ้นพันลิ้นพันลิ้นพันโทษโทษโทษ เดี๋ยวต่อไป เฮ้ยปัก อ่ะเราก็ปีนไป เอาเร็วๆเคโทส เราต้องมีหน้าที่ต้องไปทำอีกเยอะ เออนั่นแหละ อันนี้ไม่ต้องสอนแล้วโอ้ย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 อะไรมึงอะเฮ้ยเกาะเกาะทำเหี้ยอะไรวะ ลงไป เฮ้ยฟาดผิดเออนั่นแหละลงไป โอ้ แต่ละมือแต่ละโอ้ยโอ้ยกระตุก แต่ละมือแต่ละที ฟัน ฟันไปต่ออย่ามายุ่ง ดูเอ้ยเอ้ยเอ้ยปิด จ้า จ้าดูช่างเสือก ไป ตบ ตบไปซะ ตบไปซะไม่ต้องไม่ต้องมายุ่งกับกู เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันกระตุกเคโทสเคโทสกูไปเลยเคโทสมันเราชักกระตุกไปเลย โอเค เวลูซ่าเหรอฮะ มาดูซี่ มาดูซี่เอ้ย เอาเอาหน่อยเป็นไงล่ะเป็นงูย่ามซะ ฟันฟันลบลบโอ้ย เอ้ยเคาน์เตอร์ได้ว่ะ แค่นี้ก็สบายเบื่อโอ้เอาเลยเอ็ก อืมอืมโอ้ย้ำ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 ทำอะไรวะดึงหัว บิดชิมครีม วู้ฮู้ จบไม่จบอ่ะเฮ้ยสองตัวเลยเหรอ ไม่ดูซ่าไม่ดูซ่าว่ะ เฮ้ยหลบหลบกิ้งได้ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกไม่ได้แดกฟัน เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยหลบหลบหลบสลายม็อบหน่อยเป็นไง เอาไม่ได้แดก ฟาดลงไป ต่อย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  เฮ้ย ไม่รู้สึกเจ็บกันเลยเหรอเอ็ก มานี่เอามึงก่อนเลยโอ้รัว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  รัวรัว บิดชิมครีม เอาเสร็จเสร็จกูละเสร็จกูละ มานี่สามเหลี่ยมกระแทกกระแทก โอ้รัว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 บิด บิดชิมครีม ฮู้ฮู้ ให้ไม่ได้อย่างงี้สิวะ เอาละทางต่อไปนี่คือแม่งหายนะแล้ว ผมแม่งต้องตั้งใจโดดแล้ว เพราะหลังๆแม่งเริ่มมีให้โดดแล้ว เริ่มมีให้โดดแบบยากด้วยนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ง่ายเลยนะคุณ เฮ้ยเฮ้ยเจ๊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  เอ่อเราต้องไปทางไหน เฮ้ยเฮ้ยเอาตกตาย หามึง หามึงตกตาย ว่า เฮ้ยมีกล่องอ่ะจะไปเก็บกล่อง เอ่อ เอ่อ ต้องไปทางไหนวะ ทางนี้วะ เออทางนี้เอ้ยเก่าว่าจะไปตายตกตายเฉย เฮ้ยโอ้โหมึงจะปีนขึ้นมาทำไมเคโทส เฮ้ยลวกอือหือไอสัตว์ เนี่ยด่านหลังๆผมเริ่มไม่ชอบแล้วเริ่มมีร่วงแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตรงนี้ เอ้ เอ้ยถึงว่ะวู้ฮู้ ว่ะโอเคค่อยๆไต่ไป แม่งไม่ค่อยชอบด่านนี้ซะด้วย ไม่เชื่อว่าไม่ชอบโดดไม่แม่น โอเคมาทางนี้ผมกะว่าจะไม่ตายเลยแม่งตายไปแล้วตายไปสองตัวแล้ว Manufacture yeah โอเคเราเดินไป กลับไปที่เดิม เอาล่ะ ปัญหาต่อไปนี่หายนะของแท้แล้ว ผมต้องค่อยๆค่อยๆวิ่งแล้วค่อยๆเดิน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยถึงด้วยโอเคคิดว่าขากลับแม่งจะตกแล้ว โอเคค่อยๆปีนเออนั่นแหละ เฮ้ยโอ้โอเคค่อยๆไป เฮ้ยจอยผมเป็นอะไรวะ ชาร์จแบตอยู่แล้วมันเกิดอาการเออเออเว้ยเออช่างมันเดี๋ยว ผมจบตานี้ผมไปชาร์จแบตดีกว่า มามางั้นมึงก็มาเป็นที่ระบายกูเลยแล้วกันฉุดกระชากลากถูฟาดฟาดฟาดฉุดกระชากลากถูเฮ้ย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 มาไหนเหรอ สองตัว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  อู้อู้อู้ไม่ได้แดก แค่นี้ easy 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 อู้หือไม่ได้กิน โอ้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  ตัวเล็กแต่กูใจใหญ่ด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย หลบครับซ้ายขวาโอ้ยแม่งโดน อืมไม่ได้กิน ฟาดลงไป หนึ่งสองโอ้โหโอ้โหโอ้โห ชักจะมาหมดแล้วนะมึงเฮ้ยโอ้ยหลบโอ้โหโอ้ย ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแม่งมีไซคอปสองตัว อยู่ในโหมด normal ด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โห easy ฟันตบตบ กด O X หลบจิ้มไตสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมมานี่ดิ ควักลูกกระตาเข้าไป ของตีซะตัด เฮ้ยหลบ อย่าอย่ามายุ่งอย่ามาเสือกไม่ต้องการตัวเสือก เอาตัวใหญ่ก่อนเอาตัวใหญ่ก่อน โอ้โหแม่งคนเยอะแม่งคนเยอะเดี๋ยวมันอัพได้ยัง ผมขอดูก่อนเจ็ดแค่แปดพัน เงินไม่พอจ้า เผาสดๆเลย รัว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  ฟันฟันฟันหลบหลบ หลบอ้าวไม่ได้กินแค่นี้สบายจิ๋วๆโอ สามเหลี่ยม มาขอหน่อยดิ แหกลูกกระตา เอ็กจมกองตีนไปซะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักเหรอบักเหรอมานี่ดิหนึ่งสองสาม จุดกระชากลากถู มาบิดชิมครีม อ้าว เสียงเสียงรถเสียงรถ ขอโทษด้วยครับที่เสียงรบกวน ไม่ใช่แม่ผมแหละแค่ผม กลับมา จากตลาดนะครับ โอ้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 หนึ่งสองสามอืมอืมอืม โอ้ยอืมบล็อกได้ ช่ำแล้วช่ำแล้ว บิด ชิมครีม จับได้จับได้จับได้ สามตัวปะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ อุ้ยหลบตบ หนึ่งสองสาม ฟาดลงไป ตบเออนั่นแหละตาย โอ้ ไอ้มึง ชิบหาย โอ้ อ่ะเก็บของ ตรงนี้แหละผมแอบเล่นไป ผมแอบเล่นไปนิดนึงแล้วด่านเนี้ยแต่ผมบอกเลยว่าด่านนี้แม่งโหแอบยากมาก เฮ้ยลวกอือหือ ผมไม่ค่อยชอบมันเลยนะมุมกล้องมันเหี้ย เฮ้ยไอ้คุอ่า เฮ้ย บ้าน่ะ โอ้ยถึงแล้วโห โคตรยาก โหแม่งใช้เวลาเป็นชั่วโมง มึงมาเป็นที่ระบายกูเดี๋ยวนี้เลย สัตว์ มานี่เลย เอ้ยผมต้องแอบไปเปิดคลิปฝรั่งดูแม่งฝรั่งผ่าน ผ่านแค่ครั้งเดียวกูแม่งใช้เวลาเป็นชั่วโมงโอ้โหมึงมานี่เลยฮาปี้ มาเป็นที่ระบายกูเดี๋ยวนี้สัตว์ โอ้ ตีเนี่ย เออนั่นแหละเคลียร์ให้หมด แม่งกว่าจะหาวิธีผ่านได้ เย็ดเข้ ยังเหนื่อย ฝรั่งแม่งใช้แป๊บเดียวผ่านผมแม่งใช้ชั่วโมงผมแม่งใช้เวลาไปชั่วโมงโอ้โห โอ้กว่าจะผ่านได้ เดี๋ยวผมจะเขียนไปเลยว่า เขียนไว้ตรงรายละเอียดเลยนะว่าโหภาคนี้แม่ง เอากูปวดหัวเลย อ่า โอเคเราต้องปิดตรงนั้นไป กลับตรงนี้ก่อน โอเคมานี่ มาเคลียร์หนึ่งสองสามสี่ ป้ามาลงไปโอ้เยี่ย เอาเมดูซ่า โอ้ยอื้อหือแม่งฟาดกูฟาดทำไมวะ เป็นย่างไปซะ หลบ มานี่มานี่ เฮ้ย เฮ้ยหลบไม่ได้แดก อืมบล็อกได้เคาน์เตอร์ หนึ่งสอง อืมสี่เหลี่ยม กระชากกระแทก ดึงเด็ดเด็ดกูมันเด็ด เอ้ย ทีนี้ก็สบายขึ้นแล้ว อ่าได้กอกนายโอเค โอเคตรงนี้ผมจำได้อยู่ว่าต้องไปยังไงบ้างแต่ตรงเมื่อกี้ผมแม่งโคตรหัวเสียเลย เสียจัดโอเคตรงนี้เราต้องปีนไป อ่าตรงนี้ อ่าโอเคโดดขึ้นไป อ่าตรงนี้ ค่อยปีนค่อยๆปีนค่อยๆปีน ค่อยปีนไป ไปเลเคโทสเออนั่นแหละ เซอร์ไพรส์โอ๊ยแม่งเปิดกูเหรอเปิดกูเหรอฮะ เปิดกูเหรอ อืมแม่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมแม่งอึดแม่งอึด สลายม็อบหน่อยเป็น เฮ้ยแม่งสลายไปสลายม็อบหน่อยเป็นไงให้โอ้ เฮ้ยมึงพวกมึงจะอึดไปแล้วเกิดมาเลยสัตว์ฮะมึงนี่อะไรหนาฮะ มึงจะเอาเหี้ยอะไรโอ๊ยแม่ง เผาสดเลย มาบิดชิมครีม จบไหม จบไหมสัตว์ เฮ้ยไอตรงนี้มันต้องเคลียร์ป่าวะ อ๋ออ๋อครับอ๋อตรงนี้ครับไม่ต้องฟันดีกว่าทำอย่างนี้ เออนั่นแหละจบ ทำทำไมวะ เอ๊ะมันก็เข้าได้อยู่แล้วนี่ ทำมาทำไมวะ เลียของไป โอทิป อ่า อ่าละเลสออฟเลดอัพ เราต้องไปตรงนี้ปะอ่าใช่ด้วย มี save ผมยังไม่ save เลย เอาเพิ่ง กลางเกมเอง เปิด อะไร Manufacture เอ้ย ถ้าเป็นเรื่องจะดีมากเลย ช่างมัน อ่ะปีนหน้าผา ผาไปเฮ้ยผมว่าผมอัพหน่อยเลย หมื่นกว่าละ เอาให้มันเลเวลสี่เลย โอเค Breath of Chaos เลเวลสี่ New Move มีอะไรมั่ง มีควงแล้วก็ อ่า โอเค มีท่าใหม่ให้ลองด้วย What the fuck is that สิ อ่าเสยได้เร็วขึ้นแล้วมันทำอย่างนี้ได้ โอ้เอ้ยควงว่ะ เย็ดเค โอ้โหยิ่งกว่าบูทลี อ๋ออันนี้ฟังไม่ได้ว่ะ ทำไมบรรยากาศวังเวงเหมือนที่นี่เลยวะเหมือนนรกเลยวะ แต่มันบอกว่าคือโลกใต้พิภพ เออก็แปลก มา cutscene ว่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้โหตัวตัวอะไรวะเนี่ยโอ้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 ย ของใหญ่ว่ะของใหญ่ว่ะ โอ้ยลบลบ มาอัดอัดคนกี้คนกี้ หนึ่งสองสาม ลบก่อนลบก่อน หนึ่งโอ้ยโอ้เหี้ยโอ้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 ยติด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 ไอ้เหี้ยติดติด เฮ้ยจ้าโอ้ยโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยเยอะยิ่งไหม เคลียร์ก่อนเคลียร์เคลียร์เคลียร์ปีก่อนเคลียร์ปีก่อน เหี้ยคนเยอะโอ้ยเยอะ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 พวกมึงจะเกินไปเลยอะ มึงจะเกินไปเลยนะ หนึ่งสอง โอ้ยเหี้ยเคาน์เตอร์ได้ ไม่เคาน์เตอร์ได้ว่ะ เอ้ย หนึ่งสองสามสี่เฮ้ยโอ้โหหลบไม่ได้ เอานี่ไปแดกซะรัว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  มามา ทำกับกูเยอะทำซ่ากูเยอะ เด็กหัว เอาไปเกิดอะไรขึ้น อ้าว หนึ่งสองสามลบลบ หนึ่งสองสาม ฟาดมาลงไป เออเออตายซะมึง เชี่ยเกือบตาย โอ้โห เริ่มยากแล้วเพราะว่าผมต้องเล่นระวังกว่านี้แหละ โอเคเปิด เปิดหีบไป กะว่าจะไปหลอยเปิดหีบซะหน่อยเปิดไม่ได้อีก โอ้ เกม อันนี้คืออะไรเนี่ย The Gate of Hell เอ้านี่มัน อันนี้มันคือประตูนรกเหรอ อ่าอะไรวะ ใครมาใครชอบไว้ อ่า The soul of the uh, the soul of the dead eater uh, enter the realms of the underworld the cross at the cross gate Hades เอ้า อันนี้มันคือประตู Hades เหรอเนี่ย เอ้า อันนี้คือเราอยู่ในในนรกเหรอ เออแปลกเว้ย เฮ้ยผมจำได้ภาคสามเรา เฮ้ยไม่ใช่ภาคสามดิภาคหนึ่งคือเราอยู่ในนรกแต่มันไม่ได้เขียนว่า ไอ้นี้วะ มันไม่ได้เขียนว่าประตูฮาเดสประตูเฮดิสอันนี้คือ Gate of Hades อันนี้คือประตูของเฮดิสเนี่ย เออช่างมัน เล่นเกมก่อน อ่ะ แสดงว่าเราอยู่ปรโลกแล้ว เอ๊ะ มันคืออะไร ประตูปิด แสดงว่าต้องมีประเด็น เปิดก่อน เออ เดี๋ยว รับพัก เปิดอีกเยี่ย กล่องข้างในได้กล่องข้างในแล้ว โว้ โอ้โอ้โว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 ้ What the fuck is that? What the fuck is that?
โว้อะไรมันจะรวดเร็วปานนั้น โอ้โอ เฮ้ยเราบล็อกได้ปะ หนึ่งสองสาม ฟาดลงไปไม่ทันอีก เฮ้ยมันจะเยอะไปแล้วนะมันจะเยอะไปแล้วนะ โอ้โหแม่ง โอ้ยต้องยิงลงไป เฮ้ยเคาน์เตอร์เหยียบซ้ำ เหยียบซ้ำแม่งเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเยอะโอ้ยเยอะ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  ซัดลงไปซัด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  หนึ่งสองสาม หนึ่งโอ้โหแม่ง อือหืออือหือเคาน์เตอร์ออกได้เว้ย โอ้ยโอ้ยเหี้ย โอ้ยโอ้ยตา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 ย เอานี้ก่อนเลย มาเหลือนเหลือนเอ้ย เอาปล่อยสแตนได้ กดโอ้มาขอหน่อย ขอหน่อยเล่นกูเยอะเล่นกูเยอะเฮ้ยเฉียบคอ เราเราต้องทำไงนะ ขอยังทำอะไรกับมันไม่ได้ด้วย ไปไปก่อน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  มีใบเลื่อยด้วยโอ้โห อ่า โอเคมีจุด save แล้ว เปิดกล้องกัน ย่า โอเคผมขอตัด part ไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผมชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ